สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ สามสิบเจ็ด องศาสาระดีๆ เรื่องสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ
ครับ คุณลินครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอาการสำคัญอันหนึ่งหรือเชื้อโรคตัวหนึ่งนะครับคือไวรัสตับอักเสบบีนะฮะที่ว่าสำคัญเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าหลายคนที่มีเชื้อโรคตัวนี้อยู่ในตัวแล้วก็ไม่รู้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วไวรัส บี เองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคตับแข็งและก็มะเร็งตับได้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าที่น่ากลัวกว่านั้นนะคะ เห็นเขาบอกว่าโรคนี้เนี่ยมันมีการติดต่อเนี่ยเหมือนกับเชื้อ
ครับ
เอช ไอ วี ด้วยจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอช่วงที่เราไปคุยกับแขกรับเชิญค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ คุณหมอเบิ้ลเนี่ยจะพาเราไปไหนยังไม่ทราบเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปติดตามพร้อมๆกัน
ครับ
แต่ที่แน่ๆค่ะ เกร็ดความรู้ดีๆ มีอย่างแน่นอน ไปติดตามใน Healthy Guide กันค่ะ
ใช่เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับหมอเบิ้ลในช่วง Healthy Guide เช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักเซเลบท่านหนึ่งซึ่งโด่งดังมากในเมืองไทยเธอเป็นทั้งพิธีกรรายการทีวีและอาจารย์มหาวิทยาลัยโดยตารางคิวที่แน่นเอียดแต่เธอสามารถแบ่งเวลามาดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอวันนี้เราจะมารู้เคล็ดลับในการดูแลนาฬิกาชีวิตของเธอกันและเธอทำอย่างไรถึงมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพที่ดีได้ไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกำลังอยู่กับบุคคลที่วันนี้จะมามอบเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพให้กับพวกเราทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์อ้อดรกิติกาคงสมพงษ์อาจารย์สวัสดีครับ โอ้อาจารย์กำลังออกกำลังกายอยู่พอดีเลย
สวัสดีค่ะแหมกำลังสนุกสนาน
อาจารย์ครับวันนี้ต้องขอรบกวนอาจารย์ในการที่จะมอบเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพให้กับคุณผู้ชมด้วย
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะยินดีเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดิฉันไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายกำลังเสร็จพอดีเลย
ครับผม
นะคะเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้อาจารย์อ้อก็พร้อมที่จะมาเผยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพให้กับพวกเราทุกคนแล้วนะครับเป็นไงครับอาจารย์ครับตอนนี้
คุณหมอเคล็ดไม่ลับไม่มีอะไรที่เป็นความลับในโลกนี้
ออกเคล็ดไม่ลับ
เพราะฉะนั้นมีอะไรดีๆเราก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังถูกป่ะ
ครับผมเมื่อกี้ไงเห็นอาจารย์ออกกำลังกาย
ค่ะ ใช่ใช่พี่ทำอย่างนี้เนี่ยนะอาอาทิตย์หนึ่งห้าครั้ง
เหนื่อยไหมครับ ห้าครั้ง
ห้าครั้งแค่นั้นเอง
ไม่ทราบว่าอาจารย์พอบอกผมคร่าวๆว่าปัจจุบันนี้หน้าที่ภาระงานของอาจารย์มากน้อยแค่ไหนครับ
อ่าเอ่อนอกเหนือจากดูแลบ้านช่องแล้วนะคะเอ่อลูกสองสามีหนึ่งตามปกตินะคะก็เอ่อเป็นอาจารย์ประจำที่สถาบันศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ ครับ อืม ครับ
สอนระดับปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะคะ
อืม
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยพี่ก็ดูแลเรื่องอ่าประชาสัมพันธ์และก็การตลาดให้กับศศินทร์ด้วย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ค่ะเป็นคนที่ยุ่งมาก
อืม
แล้วเราก็จะต้องบริหารเวลาให้มันเหมาะเจาะกับชีวิตประจำวันของเรา แต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่จะพยายามไม่ทำอะไรเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่า
อืม
ครอบครัวนั้นมาก่อน
อ๋อครับ
ค่ะ
อยู่ยังมีคอนเซปต์แล้วว่า
วันวันธรรมดาเนี่ยพี่จะทำทุกอย่างเลย
ครับ
นะจะต้องไปพบปะผู้คน
ครับ
จะต้องไปสังสรรค์จะต้องไปออกสังคมนะคะจะต้องทำงานวิจัยจะต้องสอนและที่แน่นอนที่สุดก็คือว่าจะต้องออกกำลังกาย
อืม อาจารย์ครับมันมีจุดเริ่มต้นยังไงครับที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์แบ่งเวลาจันทร์ถึงศุกร์ทำงานทุกอย่าง
ค่ะ
และต้องออกกำลังกายแต่เสาร์อาทิตย์ก็คือแบ่งเวลาเพื่อดูแลครอบครัว
ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
พี่ก็ดูรายการของคุณหมอนี่แหละแล้วก็ดูวิวิถีการดำเนินชีวิตของหลายๆคนเนี่ยนะคะเรียนรู้จากคนอื่นแล้วก็มามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรา
ครับ ครับ ตรงนี้อาจารย์มี จุดหรือมีหลักการเทคนิคในการยังไงที่บอกว่าทำไมสามารถที่ออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอ
ค่ะตอนเช้าๆเนี่ยนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพี่จะตื่นแต่เช้าทุกวันหกโมงถึงเจ็ดโมงพี่จะแบ่งเอาไว้สำหรับออกกำลังกาย
ครับ อืม อืม
ถ้าวันไหนเนี่ยมีการสอนแต่เช้าพี่ก็จะตื่นตั้งแต่ตีห้าพี่จะต้องออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายเพื่อให้อะไรเพื่อให้ได้เหงื่อเพื่อให้ได้การเผาผลาญเพื่อให้หัวใจได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อความกระชับของกล้ามเนื้อแต่เคล็ดลับของพี่มีอยู่อย่างนี้ว่าทุกครั้งที่พี่ออกกำลังกาย
อืม อืม ครับ
พี่จะ มีการฟัง สวดมนต์ อ่าใช่เราจะได้นิ่งไงคุณหมอ
ฟังสวดมนต์ อ๋อ
พี่จะมี สวดมนต์เนี่ยอิติปิโส
ครับ
นะคะก็ฟังเทปสวดมนต์แล้วเราก็ ค่อยๆไปทำตามที่อิติปิโสภควา
ครับ
นะแล้วก็จากนั้นก็เป็นคาถาชินบัญชร
ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวานัง
อาจารย์ไปเจอเทคนิคนี้จากไหนทำไมถึงว่าสามารถนำบทสวดมนต์มาผนวกกับการออกกำลังกายได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเวลานั่งสวดมนต์
อ๋อ
<laughs> เราก็เอามาเอามาผนวกกับการออกกำลังกายมัน
คือเหมือนมีสมาธิ
ถูกต้องมันคล้ายๆกับเดินจงกรมอะ
อืม ครับอ๋อ
เออพี่ว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นวันได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ
ครับ
เวลาออกกำลังกายของพี่พี่ก็ไม่ได้ออกให้มันโอ้โหหนักหน่วงจนไม่สามารถที่จะหายใจได้อย่างปกติสุข
อืม
ทำอะไรก็ทำให้มันพอเหมาะพอควรเราอายุก็ค่อนข้างที่จะมากแล้ว
ครับ ผมจริงๆผมแอบไม่เห็นด้วยข้อหนึ่ง
อ่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าทุกวันนี้อาจารย์อายุเริ่มเยอะแล้ว
ฮะ
ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังเห็นตรงนี้คืออาจารย์เหมือนเพิ่งสามสิบต้นๆ
โอ้โหพี่รักคุณหมอคุณหมอน่ารักมากเลยคุณผู้ชม
<laughs> คือจริงๆฮะ คุณผู้ชมครับถ้าผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมกำลังนั่งสัมภาษณ์อาจารย์อยู่เนี่ยคือผมบอกตรงๆผมนึกไม่ออกเลยครับว่าอาจารย์จะอายุมากได้อย่างไร
อืม ค่ะ เอาอย่างนี้พี่มีลูกคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปาไปยี่สิบห้าแล้ว
ครับ
เป็นร้อยตรี
ครับ
ลูกสาวพี่อยู่ปีสี่แล้วอยู่พระมงกุฎกำลังจะเป็นคุณหมอเหมือนกัน
ครับ อ๋อเป็นว่าที่คุณหมอโอ้โหค่รับ
ใช ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่คุณแม่อ้อๆนะคะเป็นคุณแม่อายุน้อย
ครับเอาคุณแม่อายุน้อย
<laughs> ค่ะ
ข้อหนึ่งที่ผมเมื่อกี้ชอบของคำหนึ่งอาจารย์มากคือ
อือฮึ
แม้ว่าเราจะดูร่างกายได้อย่างดีแค่ไหนก็ตามการออกกำลังกายการทานอาหารแต่สิ่งที่อาจารย์พูดมาคือครอบครัวต้องมาก่อน
ถูกต้องค่ะ
สิ่งนี้มันส่งผลต่อสภาวะจิตใจหรือร่างกายเรายังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะพี่มองเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สบายใจเรื่องเรื่องครอบครัวนะคะเอ่อลูกๆเอ่อไม่ไม่ค่อยมีความสามัคคีกันนะคะเอ่อครอบครัวไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแค่นั้นเนี่ยคนที่เหลือในครอบครัวก็ก็มีสภาวะจิตใจที่หดหู่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างร่วมกันคนละไม้คนละมือนะคะมองว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่เราไม่นัดกับใครนะ
ครับ อืม อืม ครับ
ขอให้เราอยู่กันแบบครอบครัวนะจะทำอะไรก็ได้นะคะจะอยู่บ้านก็ได้อย่างเช่นเมื่อวานนี้เราไปดูหนังด้วยกันแล้วเราก็ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ
อืม ครับ อืม
เอ่อก็แค่นั้นมันก็เป็นเป็นความสุขในในจิตใจของคุณพ่อคุณแม่และพี่ก็เชื่อว่าลูกๆก็มีความสุขด้วย
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อ้อดรกิติกาคงสมพงษ์มากขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้อาจารย์อ้อดรกิติกาคงสมพงษ์ในวันนี้ยังคงดูสดใสและอ่อนวัยและที่สำคัญเธอยังสามารถดูแลร่างกายเธอได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อรู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมจะเริ่มต้นออกกำลังกายวันนี้ก็คงไม่สายเกินไปใช่ไหมล่ะครับแล้ววันนี้ผมหมอเบิ้ลในช่วง Healthy Guide ต้องลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
แหมอาจารย์คะช่วงของหมอเบิ้ลนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะที่คุณผู้ชมเนี่ยเฝ้าติดตามทีเดียวเพราะว่าจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมาฝากกันเป็นประจำทีเดียวค่ะ
ครับ ครับในหลาย ๆ อย่างนะครับเราทำได้ด้วยตัวเองนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับทำอย่างสม่ำเสมอด้วยจะได้มีสุขภาพดีครับ
ค่ะ ค่ะมาถึงช่วงคุยกับแขกรับเชิญในวันนี้แล้วนะคะรายการ สามสิบเจ็ด องศาค่ะขอต้อนรับนายแพทย์บุญเลิศอิมราพรค่ะท่านเป็นอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับนะคะวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องอะไรไปติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเอ่ออย่างที่เราเกริ่นไว้ในตอนต้นนะครับว่าปัญหาตอนนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบบีกันเยอะแล้วก็เป็นอันตรายมากด้วยนะครับอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงสิครับว่าความเป็นมามันเป็นไงบ้าง
ไวรัสตับอักเสบบีนี่ก็เป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งมันจะมีผลโดยตรงกับตับ
ครับ
ก็ก่อให้เกิดตับอักเสบ
ครับ
นะครับไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมันจะเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง
ครับ
นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการในช่วงแรกๆ
อืม
ครับ
เมื่อได้รับเชื้อไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อต่อมาเกิดตับอักเสบเรื้อรังแล้วก็เกิดภาวะแทรกซ้อนก็คือเป็นมะเร็งตับ
อืม
แล้วก็เป็นตับแข็งนะครับผม
ค่ะ
อืมฟังดูแล้วน่ากลัวนะคุณลิน
มัน คืออาการจะออกในภายหลังถูกไหมคะ
อืม
ใช่ครับผม
แล้วมันติดกันง่ายไหมอะคะแบบนี้
ไวรัสตับอักเสบบีก็เหมือนกับ เอช ไอ วี หรือเอดส์นะครับก็คือติดต่อสามทาง
อืม โอ้ ค่ะ
นะก็คือหนึ่งก็คือทางเลือดและผลิตภัณฑ์ของเลือด
ค่ะ
ครับ
นะครับอันที่สองคือทางแม่สู่ลูก
อืม
นะครับอันที่สามคือทางเพศสัมพันธ์
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับแต่ว่าไม่ติดต่อทางการรับประทานอาหารนะครับ
อ๋อแล้วที่เราเข้าใจกันว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้ามาทานอาหารช้อนเดียวกัน ถ้วยเดียวกัน อันนั้นไม่ใช่ตับอักเสบบีใช่ไหมคะ
ครับผมมันเป็นไวรัสตับอักเสบ เอ ครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นเอ
อ๋อ
อ๋อนี่เข้าใจมาตลอด
ครับผม
อืม
ว่ามันเป็น บี คือจริงๆมันแตกต่างกัน ความอันตรายนี่ก็คือถ้าเกิดเป็น บี นี่จะรุนแรงกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
บางคนชอบนะฮะทานทานไอ้ช้อนเดียวกันทานด้วยกันเนี่ยทำให้รู้สึกรักกันมากขึ้นโดยเฉพาะพวกเด็กๆที่เรียนหนังสือด้วยกันนะครับอันนี้ก็น่าห่วงเหมือนกัน
ค่ะ <chuckles> อ๋อนั่นสิ แล้วงั้นจะรู้ จะรู้ได้ไงคะว่าเพื่อนๆเราเนี่ยเป็นโรคนี้หรือเปล่า หรือว่าสังเกตตัวเองยังไงได้บ้างอะคะ
ครับโดยมากคนไข้ที่เป็นกลุ่มโรคนี้มักจะไม่มีอาการก็เหมือนใช้ชีวิตในสังคมปกติเลย
ค่ะ ค่ะ
งั้นวิธีการจะตรวจที่จะรู้ได้คือการตรวจเลือดนะเพื่อจะหาว่ามีไวเชื้อไวรัสตัวนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับโดยปกติก็ถ้าคนในทั่วไป ปกติทั่วไปเนี่ยก็มาตรวจเลือดเพื่อคัดกรองได้นะครับเพื่อ
ค่ะ
ครับ
หาว่ามีไวรัสเพราะว่าเนื่องจากประชากรไทยเนี่ยเขาก็มีสถิติว่าคนที่มาบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยเนี่ยพบว่าเป็นไวรัส
ค่ะ อืม
บี ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าคนทั่วไปปกติเนี่ยหนึ่งร้อยคนเนี่ยมีโอกาสเป็นไวรัส
อืม ค่ะ
บี เนี่ยห้าคน
ก็คือไม่รู้ตัวเลย
อืม
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นการตรวจเลือดก็จะช่วย บอกว่าเขามีเชื้อหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนในกลุ่มที่มีอาการนี้มันก็จะชัดเจนอยู่แล้วคือเป็นอาการของโรคตับ
ครับ
ค่ะ
นะคนไข้ก็จะมีอาการตับอักเสบถ้าเป็นฉับพลัน
อืม
คนไข้ก็จะมีตาเหลืองตัวเหลือง
ค่ะ
มีไข้จุกท้องอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื้อรังก็อาจจะมีอ่อนเพลียง่าย
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าเป็นตับแข็งแล้วนี้ก็อาการหนักหน่อยอาจจะมีขาบวมท้องโตตาเหลืองตัวเหลืองนะครับ
ครับแล้วจริงๆแล้วพวกนี้มันติดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ค่ะ
เอ่อมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือส่วนใหญ่บ้านเรานี่จะติดทางแม่สู่ลูก
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ติดเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งพวกนี้ก็จะพบน้อยกว่านะครับ
ครับ
อืม
อันนี้เขาเขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าอาจารย์บอกเหมือนเอดส์งั้นเวลาใช้เข็มฉีดยาร่วมกันในพวกนี้มันก็มีโอกาสเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไปยกตัวอย่างเช่นกลุ่มใช้ยาเสพติดเข้าเส้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะกลุ่มที่แม่เป็นไวรัส บี
ครับ
อืม
นะแล้วไม่ได้ฝากครรภ์นะไม่ได้มีการป้องกัน
อืม ครับ
นะครับกลุ่มคนที่สามีหรือภรรยาเนี่ยมีเชื้อไวรัสตับอักเสบ
อืม
บี หรือแม้กระทั่งในครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
คนที่มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน
ค่ะ
ครับ
นะก็จะมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นหรือแม้กระทั่งบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือพยาบาลเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อเพราะว่าคนไข้ก็มีโอกาสที่จะมีไวรัสนะครับ
อาจจะสัมผัสได้ใช่
อืม
จากเข็มตำอะไรเงี้ย
ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นต้นนะครับ
ครับ
แล้วที่อาจารย์บอกว่ามันอันตรายร้ายแรงก็คืออาจจะเป็นตับแข็ง หรือว่าเป็นมะเร็งตับได้
ใช่
อันนี้ทุกรายหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ครับก็คือคนที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยก็จะมีร้อยคนอย่างเงี้ยก็ประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นโรคที่เช่นเป็นตับแข็งหรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งตับได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมคืออาจจะหรือว่าเป็นทั้งสองโรคนี้ก็เป็นไปได้เหมือน
อืม
ใช่ครับผม
กัน อ๋อ แล้วมีบาง คือตอนนี้คือกำลังงงอยู่อะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทราบว่าตัวเองเป็นก็คือต้องเดินเข้าไปแล้วก็ตรวจหาโรคนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับผม
อืม แล้วสำหรับเด็กๆ ถ้าคิดว่าโรคนี้เนี่ยมีอัตราการเพิ่มขึ้นสูงมันไม่ได้มีว่าจะฉีดยาป้องกันยังไงตั้งแต่เล็กๆล่ะคะ
ในช่วง สิบถึงสิบ กว่าปีหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์จะได้รับการตรวจไวรัสตัวนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ถ้ามีเชื้ออยู่เนี่ยทางหมอสูตินารีเวชเนี่ยนะครับเขาก็จะตรวจแล้วก็ให้วัคซีนรวมถึงให้เซรุ่มเพื่อป้องกันเชื้ออยู่นะครับ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือตั้งแต่หลัง
อืม
สิบ ปีนี้เป็นต้นมาคือเด็กที่เกิด
ตอนช่วงคลอด
อ๋อ
เด็กก็จะได้รับ
ก็ก็เป็น ก็เป็นการป้องกันจากแม่สู่ลูก
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างที่อาจารย์พูดถึงอันหนึ่ง
ครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กโตขึ้นก็ควรจะต้องตรวจด้วยว่ามีเชื้อหรือเปล่าครับ
ครับ ทีนี้ถามอาจารย์อีกนิดนึงว่าพวกนี้เนี่ยสัมพันธ์กับไอ้ไอ้ไลฟ์สไตล์ไหมฮะ อย่างเช่นบางคนบอกโอ๊ยกินเหล้าเยอะแล้วจะเป็นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ได้เป็นสาเหตุของเชื้อไวรัสโดยตรงแต่ว่าถ้ามีมีไวรัสอยู่แล้วไปกินดื่มเหล้าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับแล้วก็ตับแข็ง
อืม
อืม
รวมถึงแอลกอฮอล์เนี่ยก็อาจจะทำให้ความยับยั้งชั่งใจมันลดลง
ค่ะ
อ๋อ
อาจจะไปรับเชื้อได้
อาจจะไปติดทางอื่นแทน
อ่าใช่
อันนั้น
แล้วนอกจากแอลกอฮอล์แล้วมันยังมีอันไหนที่เสี่ยงอีกบ้างอะคะ
ในแง่ของ
สุขภาพ
ทำการทำให้ไวรัสตับอักเสบบีเป็นมากขึ้นนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นอาหาร
ค่ะใช่ ค่ะ
อาหารที่มีเชื้อไอสารอัลฟาท็อกซิน
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นสารที่ก่อมะเร็งตับนะครับเช่นพวกถั่วลิสงพริกป่นนะครับนะหรือพวกเนื้อแดงสดนะฮะเนื้อเนื้อทอดที่มันมีไหม้เกรียมๆเนี่ยฮะวันนี้ก็จะก่อมะเร็งตับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครับ
ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะถ้าพฤติกรรมถ้ามันเป็นอย่างนี้ด้วยแล้วมีไวรัสด้วยก็จะยิ่งเป็นมากขึ้น
ที
อืม
ทีนี้อาจารย์พูดถึงถั่วกับพริกป่นเนี่ยแสดงว่าทานไม่ได้เลย หรือว่ายังไงฮะ หรือว่ามันต้องเป็นถั่วพิเศษมีติด เอ่อ เปื้อปนเปื้อนอะไรมาก่อนหรือเปล่า
คืออาจจะสังเกตได้ยาก
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือถั่วเหลืองเต้าเจี้ยวพวกนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
งั้นเราก็ต้องเลือกร้านที่มันดูสะอาดนิดนึง
ครับ
แล้วก็อย่าเข้าใจว่าการผ่านความร้อนเนี่ยจะทำให้สารตัวนี้มันหายไปเ
อืม
ครับ
พราะว่าสารตัวนี้ถึงให้ความร้อนสูงมากเนี่ยก็ยังอยู่ยังคงอยู่ในในถั่วหรือในพริกป่น
ค่ะ
ครับ
นั้นด้วยนะครับ
อืม เพราะจริงๆวิธีเก็บพวกนี้อาจจะค่อนข้างลำบาก
อืม
อย่างอาจารย์ต้องพกไปเองค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ทำมาจากบ้านแล้วพกไปใส่เอง ที่ร้านข้างนอกอาจจะง่ายกว่า
ไม่ ส่วนใหญ่ผมเก็บจากที่ร้านเขาแจกเนี่ยใส่กระเป๋าไว้
อ๋อ อันนี้แหละค่ะตัวอันตรายเลย ทีนี้ เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีให้ฉีดนะคะตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะในตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มโตขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะไปฉีดป้องกันเพิ่มอีกได้หรือเปล่าหรือว่ามันมีวิธีการอะไรบ้างอะคะ
ครับ
ในแง่ของที่ว่าฉีดวัคซีนตั้งตั้งแต่ตอนคลอดแล้วไม่สามารถที่จะป้องกันได้เนี่ยมันก็พบน้อยนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน
อ่าค่ะ ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่
อืม
ครับ
เกินห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น
ค่ะ
ถ้าในกรณีนั้นเราก็จะไปตรวจเลือดตอนเป็นวัยรุ่นนะฮะถ้ามีเชื้ออยู่ก็จะต้องรักษา
ค่ะ อืม
อืม
แต่ถ้าไม่มีเชื้อแล้วเราจะป้องกันก็ตรวจภูมิได้
ค่ะ
เช่นภูมิต้านทานในระดับที่เพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามันไม่เพียงพอก็จะฉีดวัคซีน
ครับ
เพื่อกระตุ้นให้มีมีมีภูมิ
อืม อันนั้นคือกรณีที่ยังไม่มีเชื้อก็คือจะฉีดวัคซีนป้องกัน
ใช่ครับ
ครับ
ก่อน
ใช่ครับผม
อ๋อเข็มเดียวอยู่เลยไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่ครับต้องสามเข็มครับ
อ๋อต้องสามเข็ม
สามเข็ม
อ่า
อ่าว่าเป็นโดสของมันนะคะ
ชอบอ่ะ ทีเดียว
<laughs> น่าจะทีเดียวจบเจ็บตัวทีเดียว
เรียบร้อย นะ ทีนี้ถามอาจารย์ว่ารักษาเนี่ยคำว่ารักษานี่หมายถึงอะไรฮะ รักษาไวรัสหรือรักษาตับไม่ให้มันเกิดตับแข็งหรือว่าเป็นมะเร็งขึ้นมา
ครับการรักษาไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมีมีสองชนิดนะครับก็คือการกินกินยาเม็ด
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ กับอันที่สองคือการฉีดยา
ค่ะ
ครับ
นะครับการกินยาก็คือการกินยาเพื่อไประงับการแบ่งตัวของเชื้อ
ครับ
อืม
นะครับให้เชื้อมันลดปริมาณลง
ครับ
พอเชื้อมันลดลงเนี่ยตับอักเสบก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับโอกาสการเกิดตับแข็งและมะเร็งตับก็ลดลง
ครับ
นะฮะส่วนวิธีการฉีดยาเนี่ยเป็นการฉีดเพื่อกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกาย
อืม
ครับ
ให้เข้าไปกำจัดเชื้อโดยตัวเอง
ครับ
นะครับนะ
แบบนี้หาย
ทีนี้ทุกรายไหมฮะ ทุกรายที่เจอเชื้อแล้วต้องรักษาแบบนี้
นั่นสิคะ
อ่าครับผมไวรัสตับอักเสบบีมีหลายระยะนะครับ
ครับ
อย่างที่เคยได้ยินก็เป็นพาหะ
ครับ
อืม
นะฮะพาหะก็หมายความว่าพวกนี้ไม่ต้องการการรักษา
ครับ
นะครับ
คืออยู่อยู่ด้วยกันได้ อยู่ในร่างกายของเราได้โดยที่ไม่ก่อให้เกิดมะเร็งตับ
หมายถึงว่า อยู่ ใช่ครับคือโอกาสเป็นมะเร็งตับและตับแข็งน้อย
ใช่ไหมคะ อา
นะครับ
ครับ
มีปริมาณเชื้อในร่างกายน้อยพวกนี้ก็บางทีไม่ต้องรักษาเขาเนี่ยครับเขาก็สามารถจะอยู่ได้จนอายุมากเลยไม่ไม่ก่อโรคนะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องการการรักษา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่นอกจากเหนือจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาการรักษานะครับ
อืม ค่ะ คือที่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องการการรักษาคือมันอยู่กับร่างกายเราได้โดยไม่เกิดผลแต่เราสามารถนำเชื้อนี้ไปสู่คนอื่นได้เหมือนยังมีอยู่ใช่ไหมคะถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นหลักการที่เมื่อเรารู้ว่าตัวเรามีไวรัสตับอักเสบเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งต้องเช็คก่อนว่าระยะของโรคเราต้องการการรักษาหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อันที่สองคือป้องกันไม่ให้ไปแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น
ค่ะ
ครับ
ที่กล่าวมาแล้วคือสามทางดังกล่าวนะครับและสุดท้ายคือวิธีการควบคุมไม่ให้ตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งตับหรือตับแข็งมากขึ้น
อืม
ครับ
เช่นงดแอลกอฮอล์งดบุหรี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กินอาหารที่มันมี หลีกเลี่ยงพวกที่เป็นสารอัลฟาท็อกซิน
ค่ะ
นะครับอาหารหมักดองอาหารที่มีไหม้เกรียมอะไรเงี้ยเป็นต้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ความความจริงแล้วสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยก็คือการดูแลสุขภาพโดยทั่วไป แต่สำหรับว่าถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นไวรัสตับบีเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
ครับ
แอลกอฮอล์สักนิดเดียวไม่ได้เลยฮะ อย่างสมมติไปงานเลี้ยงอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพื่อสังคมอ่ะจิบไวน์สักนิดนึงอะไรอย่างนี้
โดยโดยคำแนะนำโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะไม่ให้ไม่ให้ดื่มอยู่แล้วครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นข้อปริมาณที่เขายอมรับได้สำหรับคนที่จะดื่มเหล้าแล้วเกิดโรคนะครับ
ห้ามเลยนะครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็ในความเห็นของหมอนี่ก็ไม่แนะนำ
เลี่ยงดีกว่าอืม
ใช่ครับผม
แล้วที่อาจารย์รักษาโดยวิธีทาน เอ่อ รับประทานยาหรือว่าฉีดยาเนี่ย มันทำให้เชื้อนี้มันหายไปหายขาดเลยไหมคะ
เอ่อมีโอกาสหายขาดได้ครับแต่ขึ้นกับภูมิต้านทานของคนคนนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็
แล้วคนที่หายขาดก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกได้ไหมคะ มีโอกาสได้รับเชื้ออีกได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผมเพราะเพราะว่าเชื้อตัวนี้มันเหมือนกับเวลามันติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในเซลล์ไปเลยคือมันแทรกเข้าไปในร่างกายเราเลย
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม จริงๆนี่มันก็น่าจะเป็นกันเกือบทุกคนค่ะ
อืม
ดูเหมือนว่ามันน่าจะติดกันง่าย แล้วก็เป็นแล้วเราก็มีออกอาการด้วย
เอ่อครับ ก็ก็ตรงนี้ครับคุณลินทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถึงได้ว่าให้วัคซีนตับอักเสบบีเป็นวัคซีน
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราให้กับเด็กทุกคน
ใช่
ที่เกิดในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชน
อืม ค่ะแต่อันนี้เพิ่งไม่นานไงคะคืออย่างเราๆเนี่ย
นะฮะ ครับ อ๋ออย่างเราอ่า
ไม่เข้าข่ายค่ะ คืออาจจะต้องเดินไปหาคุณหมอแล้วฉีดเอง
เราเราเราเลยไปแถว
อายุเกินแล้ว
หลักสี่ดอนเมืองจะเข้ารังสิตแล้ว
นั่นน่ะสิคะแต่ถ้าเกิดว่าจริงๆถึงไม่มีอาการก็สามารถที่จะไปตรวจได้นะคะ
ครับ
แล้วเกิดรู้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะรับประทานยาหรือว่าฉีดยาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะรักษาโรคนี้ได้ด้วย
ครับ ครับ วันวันนี้ฟังอาจารย์พูดนะเราก็ก็ค่อยสบายใจขึ้นเพราะว่าข่าวบางครั้งที่ออกมานะครับอาจารย์ครับมันบางทีเนี่ยสร้างความตระหนกให้กับบุคคลคนทั่วไปในเวลาที่อ่านถึงว่าเป็นนั้นจะเป็นอะไรต่อไปนะครับทุกอย่างมีทางแก้เสมอ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ แล้วเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันร่วมกับผู้อื่นได้
นะครับ
เพราะว่ามันมีวิธีการติดเนี่ยมันไม่ใช่ทางสารคัดหลั่งอย่างที่อาจารย์บอกไม่ใช่ติดกันง่ายๆนะคะแบบนี้นะคะ
ครับ
มันก็จะต้องดูแลสุขภาพแล้วก็รวมถึงวิธีปฏิบัติตัวในสังคมด้วยเหมือนกัน
อาจารย์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับสุดท้าย
นะคะ
ก็สำหรับคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าคิดว่าตัวเองสงสัยว่าจะมีไวรัสตับอักเสบบีนะครับก็ทางทางหน่วยทางเดินอาหารของโรงพยาบาล Vejthani นะครับก็จะมีการจัดสัมมนาพร้อมพร้อมตรวจเลือดฟรีให้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ครับ
ในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ครับฮะ
วันวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์ มีระบุวันหรือยัง
ยังวันยังไม่กำหนดที่แน่ชัดนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ครับ
แล้วกัน
ครับผม
นะคะ ถ้าเกิดใครที่สงสัยหรือว่าใครที่อยากจะมาตรวจว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าก็มาที่งานนี้นะคะน่าจะครบเลยทีเดียว
ครับอันนี้สำคัญมากเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
หาวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเตรียมตอบคำถามประจำสัปดาห์นี้เลยนะคะ โดยกด เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่แปดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ รวมทั้งไปติดตามคำเฉลยและรายชื่อของผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ไวรัสตับอักเสบบีสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีใด พิมพ์ วี ที เอ็น หนึ่ง ฉีดวัคซีน พิมพ์ วี ที เอ็น สอง ทานยา แล้ว เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดแปด หกเก้าเก้าเก้า ผู้โชคดี ห้า ท่าน รับแฟลชไดรฟ์จากโรงพยาบาล Vejthani เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า วันไตโลกปีนี้คือวันที่เท่าไหร่ คำตอบคือวันที่ แปด มีนาคม หาท่านผู้โชคดี รับแฟลชไดรฟ์จากโรงพยาบาล Vejthani
มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะ อาจารย์คะหลักง่ายๆนะคะสำหรับการมีสุขภาพที่ดีนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าวิธีการง่ายๆแบบนี้แต่ว่าหลายคนเนี่ยมักจะละเลย แล้วก็มีข้ออ้างต่างๆ นานาเลยทีเดียว จริง ๆ แล้วรวมทั้งดิฉันแล้วก็อาจารย์ด้วย
<laughs> จริงๆไม่แน่นะครับ
ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมงต่อวันนะครับสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะจัดเวลาอย่างไรให้กับตัวเองนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเริ่มต้นสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับก็คงจะทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นทำให้คนรอบข้างเนี่ยนะครับ
อา
มีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
และสำหรับในวันนี้นะครับ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ ผมคุณรินนะครับ ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า พร้อมเรื่องราวดีๆเช่นเคยนะครับ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีที่ช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศูนย์เบาหวานไทรอยด์และต่อมไร้ท่อโรงพยาบาล Vejthani จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ความรู้แก่ผู้ป่วยเบาหวาน สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมนี้ สอบถามข้อมูล ศูนย์สอง เจ็ดสามสี่ ศูนย์สามเก้าศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน เจ ซี ไอ ศูนย์สอง เจ็ดสามสี่ ศูนย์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 